สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่สามร้อยสิบแปด ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแก้ไขนะครับ สืบเนื่องจากตอนที่สามร้อยผมได้แจ้งเพื่อนๆไปว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ขออภัยด้วย อ่า พอดีว่าเข้าใจผิดอย่างแรงเลยเนาะ อ่า นิยายเรื่องนี้ อ่า ยังมีให้เราได้รับชมกันอีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาไม่ถึงครึ่งของครึ่งด้วยซ้ำ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ตัวผม อ่า กว่าจะไปหามาได้ก็ อู้ คือดีใจมากนะครับ ดีใจมากที่ อ่า มันไม่ได้จบลงที่ หกเจ็ดร้อย ตอน อ่า นิยายเรื่องนี้มีเกือบ สองพัน ตอนนะครับ ฟังดีๆ สองพัน ตอน อ่า น่าจะ พันเจ็ดร้อย หรือ พันแปดร้อย กว่าผมจำไม่ได้นะครับ แต่ก็เกือบเกือบ สองพัน นะครับ คือ อือหือ นั่นแหละครับ มัน มันต้อง อ่ะ ยาวระดับนั้นถึงจะได้ อ่า แก้ไข อ่า เงื่อนแค่แก้ไขปมต่างๆที่ อ่า มันใส่ไว้ในเรื่องเนาะ ก็ค่อยๆ เอ่อ รับชมไป ผมเนี่ยดีใจมากเลยเนาะ เมื่อ <coughs> เห็นอย่างนั้น ตอนแรกก็งงอยู่ว่า เฮ้ย หกเจ็ดร้อย ตอนแล้ว มันยังมีปมอีกตั้งหลายปมที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาแล้ว มันจะทันหรือวะ ก็ อืม ในที่สุดก็เจอจนได้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลย เราก็จะได้ดูกันแบบอีกยาวๆ หลังจากนี้ก็จะได้ลงแบบรัวๆ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ อ่า หมดภายในเดือนนี้นะครับ ก็จริงๆอยากจะลงสักวันละห้าตอนสิบตอน ก็ถ้าลงแบบนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเดือนนึงก็ประมาณ อ่า เดือนสองเดือนข้างหน้าก็น่าจะจบเนาะ ก็นั่นแหละครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวจะได้ลงรัวๆต่อไปเลย เพราะว่า แหม่ เนื้อหาหลังจากนี้เนี่ยมันเข้มข้นจริงๆครับ บอกได้เลยว่าพระเอกของเราเนี่ยต้องเจอกับเหล่ายอดฝีมืออีกมากมาย ก็อย่าไปรอช้าเลยครับ เดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับ ได้เรียกตัวเจียงอาเฉียนมาบัดนี้เจียงอาเฉียนนั้น เขาก็เป็นผู้นำทางลู่โจไปที่หลงเปยนะครับ ในช่วงบ่ายวันนั้นนะทางเข้าเมืองหลงเปยทหารสองนายได้เดินเข้ามาภายในเมืองด้วยท่าทีที่สง่าผ่าเผย ประชาชนต่างก็หลีกทางให้กับพวกเขา หลิวหยวนนะครับ องค์ชายลำดับที่สองกำลังนั่งอยู่บนหลังม้าได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม น้องสี่ ข้านะคิดว่าเจ้าน่ะใช้เวลาอยู่ในพระราชวังมากเกินไปนะ ที่นั่นนะไม่เหมาะสำหรับทหารผ่านศึกอย่างเจ้าหรอก เออ ท่านก็พูดเกินไปแล้วท่านพี่ สิ่งที่ข้าได้เจอเป็นเพียงแค่การต่อสู้ธรรมดาทั่วไป ข้าก็แค่จัดการกับพวกสัตว์ร้ายเท่านั้น หลิวปิงองค์ชายที่สี่ได้ตอบกลับ ในอีกความหมายหนึ่งนะครับ ตัวเขาได้เปรียบเปรยสนามรบที่ได้เจอว่าดุร้ายและบ้าคลั่งยิ่งไปกว่าสัตว์ร้ายเสียอีกนั่นเอง หลิวหยวนพยักหน้า เจ้าก็พูดถูกแล้วล่ะน้องสี่ พวกเรามาหาความสนุกใส่ตัวกันเถอะ เสด็จย่าจะพักอยู่ที่หมู่บ้านฤดูร้อนอีกหลายวันด้วยกัน นี่คงจะเป็นหนทางเดียวที่ชายหนุ่มอย่างพวกเราพอจะสนุกเพลิดเพลินกันขึ้นมาได้ ใช่แล้วท่านพี่ อย่ามัวแต่คิดถึงอดีตเลย ท่านพี่ข้าได้ยินมาว่าท่านกำลังเตรียมการเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างให้กับเสด็จย่างั้นเหรอ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไปน้องสี่ แม้ว่า เจ้านั้นจะอยากรู้ เดี๋ยวเจ้าไปถึงหมู่บ้านเจ้าก็จะรู้เอง ได้เลย สองพี่น้องก็ได้เร่งฝีเท้านะครับ อ่า บัดนี้ม้าก็ได้เดินตรงอ่ามุ่งตรงไปยังหมู่บ้านฤดูร้อนด้วยกัน ที่ชั้นสองของบ้านหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านฤดูร้อน เจ้าสำนักสือ เมื่อคืนท่านได้พักผ่อนเต็มที่หรือไม่ ฮันยูวานนะครับ ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เฉยเมย สือวูหยานะครับ มองออกไปนอกหน้าต่าง บัดนี้นั้นเขาก็ได้พูดออกมา มันก็ไม่ใช่คืนที่เลวร้ายอะไรหรอกนะ ข้าแค่อยากรู้ว่าโชว์ที่เจ้าหมายถึงน่ะ มันจะเริ่มต้นเมื่อไหร่กัน แม่ทัพวานนะครับ พูดที่ตลกตอบกลับมาในทันทีว่า เฮ้ เจ้ารู้สึกกังวลสินะ สือวูหยาก็พูดกับบางทีข้าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ สือวูหยาพูดจบนะครับ ก็หันกลับก่อนที่จะชี้นิ้วไปที่แม่ทัพฮั่น แม่ทัพฮั่นผู้ใจกว้างขวาง ข้ามั่นใจว่าท่านนั้นจะต้องยอมปลดพันธนาการให้ข้าแน่ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ ลูกน้องทั้งสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆจึงตะคอกขึ้นมา เฮ้ย ไม่มีทางหรอกโว้ย เจ้าอย่าพูดเพ้อเจ้อไร้สาระอีกเลย คำพูดของเจ้าน่ะ คิดว่ามันจะโน้มน้าวพวกเราได้ผลหยอกอย่างนั้นเหรอ ยังไงซะ เจ้าก็จะต้องจบชีวิตอันน่าสมเพชของเจ้าอยู่ดี ฮันยูวานมองไปที่ลูกน้องคนนั้น รักษามารยาทด้วย หลังจากพูดจบรอยยิ้มอันเบิกบานก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในตอนนั้นฮันยูวานก็ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าอันมืดมน แก้มัดให้เขาซะ เอ้า สุดยอดเลยนะครับ สือวูหยา เหมือนมันรู้มาก่อนหน้านะครับ เออ มันรู้ได้ไงวะว่าแม่ทัพฮั่นเนี่ย จะต้องแก้มัดให้มัน หรือว่ามันปฏิปต่อเหตุการณ์จากคำพูดต่างๆนะครับ มันเฉลียวฉลาดจริงๆ ไอ้สือวูหยาเนี่ยสมแล้วที่เป็นชายที่ฉลาดที่สุดในจินจิงซาน ท่านแม่ทัพ เหล่าทหารกีจี้นะครับต่างก็ตกตะลึง ฮันยูวานเอามือตบไปที่ปากของลูกน้องคนนั้นพัวลูกน้องทั้งสองคนกระเด็นไปนะครับ จนบัดนี้นั้นมีใบหน้าที่บวมเป่ง หลังจากนั้นลูกน้องทั้งสองก็ล้มลงไปกับพื้น หลีกทางไปซะ ฮันยูวานได้ตะคอกขึ้น เออ ข้า ข้าน้อย ข้าน้อยผิดไปแล้ว ข้าน้อยจะ จะไปเดี๋ยวนี้ขอรับ ฮันยูวานไม่ได้พูดกับลูกน้องคนนั้นอีกต่อไป ตัวเขาหันไปยิ้มให้กับสือวูยากรจะพูดออกมา เขาก็เป็นแบบนั้นแหละ จิตใจของเขาตกอยู่ในความแค้นและความเกลียดชัง แม้ว่าจะมีข้อเสีย แต่เขาก็ยังเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ของข้า เป็นผู้ที่ภักดีกับข้ามากที่สุดคนหนึ่ง พวกเราไม่ควรตัดสินหนังสือจากปก แม้ว่าเจ้าจะดู แม้ว่าเขาจะดูบุมบามและไร้ความอดทน แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ได้ทำงานให้ข้าอย่างไร้ที่ติ เขาไม่เคยที่จะทำงานพลาดเลย ในตอนนั้นฮันยูวานก็ได้ยกมือขึ้นนะครับก่อนที่จะเคลือบพลังลมปราณไปที่แขน ตัวเขาได้ถอนหายใจยาวๆก่อนที่จะลงมือตัดเชือกให้กับซือวู่หยา เฮ้อข้าประทับใจกับสิ่งที่เจ้าจัดการลูกน้องท่านจริงๆแม่ทัพฮั่นข้าอยากจะรู้จริงๆว่าใครกันแน่ที่อยากได้ตัวข้าถึงเพียงนี้ เจ้าพอจะบอกข้าได้ไหมซือวู่หยากล่าว เฮ้อถึงท่านนั้นจะรู้เรื่องนี้ไปก็ไม่มีความหมาย สิ่งที่ข้าพอจะทำได้ มีเพียงแค่ปกป้องเจ้าไม่ให้ใครแตะต้องเจ้า จนกว่าเจ้าจะตายก็เท่านั้น ฮันยูวานได้กล่าวออกมา เฮ้บอกข้าสักหน่อยไม่ได้อย่างนั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่เจ้าอยากรู้จริงๆอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่สือวู่หยายิ้ม ฮันยูวานถอนหายใจก่อนจะพูดออกมา เจ้านะข้าน้องชายที่สิ้นหวังของข้าไป ถ้าหากข้ายังมีนิสัยเฉกเช่นเดิมอยู่ ข้าคงจะสับเจ้าเป็นพันๆชิ้น ก่อนที่จะส่งเจ้าตามไปหาน้องชายข้า แต่ข้านั้นกลับไม่เลือกจะทำแบบนั้นยังไงซะ ผลประโยชน์ส่วนรวมย่อมสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตนอยู่แล้ว ฮันยูฟาง ผู้นำของหนูขโมยทั้งห้า ฝีมือการก่อจราจรที่เมืองทางตอนเหนือเองก็เป็นฝีมือของพวกหนูขโมยเช่นกัน เจ้าก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพใหญ่ของราชองครักษ์ สิ่งที่เจ้าทำมันก็คือการเพิกเฉยต่อการกระทำของน้องชายเจ้า เพราะว่าทั้งหมดนั้นคงจะเป็นเพราะสายสัมพันธ์ทางสายเลือดนี่นะ เจ้าไม่รู้สึกละอายบ้างเลยงั้นเหรอ สือวูหยาได้พูดออกมา ถ้าหากจะแข่งกันเรื่องฝีปากนะครับ และการโต้เถียง สือวูหยานะครับ เขาไม่เคยคิดกลัวแม่ทัพหรือว่าใครคนใดในโลก แต่ที่สุดแล้วอันยูวานก็อ่าก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้มากกว่าการพูดคุยอยู่ดีนั่นเอง อ๋อ ไอตัวนี้มันเป็นพี่น้องกับไอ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 พวกหนูขโมยนั่นเองครับ ว่า ถึงว่าทำไมไอพวกหนูขโมยทั้งห้าเนี่ยมันถึงได้เฉิดฉายอยู่จริงๆเหมือนกับเรามี <coughs> คนรู้จักในอ่าหน่วยงานอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันทำเป็นหลับหูหลับตาจนมิน่าล่ะ ว่าทำไมมันถึงไม่ถูกจับมีเส้นเส้นใหญ่นี่เอง อันยูวานได้ยิ้มก่อนจะพูดออกมา เฮ้อ เป็นเพราะข้าได้รับการจ้างวานจากพระราชสำนัก เป็นธรรมดาที่ข้าต้องทำงานให้ แต่เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกับข้า ถ้าหากข้าเป็นคนจับฮั่นยูฟาง ข้า ข้าคนนี้จะเป็นคนลงมือประหารเขาอยู่ดี ซืออูหยาพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้น ฮะ ข้าน่ะอยากรู้ซะจริง ด้วยความสามารถที่ฮั่นยูฟางมี การที่เขาเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ในตอนแรกข้าคิดว่าเจ้านั่นน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหลบหนีที่มีความสามารถเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้น แท้ที่จริงแล้ว การที่จะหลบหนีการจับกุมมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีเนาะในตอนนี้ข้า ข้าก็พบเข้ากับสาเหตุนั่นเข้าให้แล้ว ตุบ ฮันยูวานนะครับ ได้เอามือทั้งสองทุบลงบนโต๊ะ ตูม โต๊ะที่อยู่กลางห้องแตกออกเป็นเสียงๆ เจ้าทำนักสือ เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่กล้าลงมือครับเจ้าเพียงเพราะว่ามีคนต้องการปกป้องเจ้านะยังไงซะความอดทนของข้าก็มีขีดจำกัดอยู่ดี ทันทีที่ฮั่นยูวานพูดจบนะครับลูกน้องคนหนึ่งเขาได้เดินเข้ามาภายในห้องพร้อมกับกระซิบข้างหู บัดนี้เท่าทานแห่งความโกรธแค้นก็ได้หายไปในทันทีในตอนนั้นนะครับตัวเขาก็ได้หันกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเฮ้อ เจ้าสำนักสื่อการแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วฮันยูวาชี้ไปที่หมู่บ้านฤดูร้อนที่ตรงที่เขาชี้ไปนะครับคือที่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำในหมู่บ้านมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านนั่นเองทุกอย่างสามทุกอย่างสามารถมองเห็นนะครับผ่านในส่วนของหน้าต่างที่พักแห่งนี้นี่คือจุดชมวิวทิวทัศน์ที่ ดีจริงๆสำหรับการเฝ้ามองปุ๊ฟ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 ท้ายที่สุดแล้วนะครับมีกองทหารทยัด <coughs> มีกองทหารขนาดใหญ่กำลังเข้ามาที่หมู่บ้าน กองทหารกองนี้นะครับถูกนำโดยรถม้าขนาดใหญ่ที่มีผ้าม่านลายดอกไม้สีแดงปกคลุมอยู่มันได้กระพือไปตามสายลมอย่างพลิ้วไหวมีหญิงสาวจากพระราชวังเดินอยู่ข้างๆรถม้าเต็มไปหมดผู้ที่เดินมา กับรถม้านะครับล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือที่อยู่ข้างกายองค์ไทเฮา เขาคนนั้นนะครับก็คือขันจีลียุนเฉานั่นเองตัวเขาได้มองไปที่ด้านหน้าสายตาของเขาเอาจริงเอาจังและเต็มไปด้วยจิตสังหารขบวนรถม้านั้นได้เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆนี่คือรถม้าขององค์ไทเฮาไม่ผิดแน่หยุดเสียงอันแหลมคมเสียงอันแหลมคมของลียุนเฉาได้ดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านตัวเขาก็ได้กระโดดขึ้นไปบนอากาศนะครับเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและแล้วเขาก็ค่อยร่อนร่อนอ่าร่อนลงข้างๆรถม้านะครับหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้พูดกับคนรถ อ่าคนในรถม้าไทเฮาองค์หญิงพวกเรามาถึงแล้วขอรับ ในตอนนั้นเองนะครับทหารสองคนก็ได้โผล่ออกมาจากด้านหนึ่งของหมู่บ้านหลี่ยุนเฉาดูไม่ได้สนใจอะไรเขารู้ดีว่าสองคนนั้นเป็น ในตอนนั้นเองนะครับทหารสองคนได้โผล่ออกมาจากอีกด้านหนึ่งของเมืองหลี่ยุนเฉาไม่ได้สนใจอะไรเขารู้ดีว่าทั้งสองนั้นเป็นใคร ทหารทั้งสองได้หยุดอยู่ต่อหน้ารถม้าเสด็จย่าเสด็จย่าใช่แล้วครับนี่คือองค์ชายทั้งสองก่อนหน้านี้ที่ล่าสัตว์นะครับและพุ่งตรงมาที่หมู่บ้านฤดูร้อนแห่งนี้นั่นเอง ในส่วนของไทเฮาก็มีศักดิ์เป็นย่านะครับเพราะว่าเขาเป็นแม่ขององค์ราชาหรือก็คือองค์องค์จักรพรรดิอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแม่ขององค์จักรพรรดิในตอนนั้นหญิงชราที่ดูสง่างามนะครับและดูราวกับคนชนชั้นสูงก็ได้ปรากฏตัวต่อสายตาทุกคนนางได้เปิดผ้าม่านออกนะครับก่อนที่จะก้าวออกจากรถม้าใบหน้าของนางนั้นดูซีดเซียวเล็กน้อยแต่ถึงแบบนั้นสีหน้าของนางก็ไม่มีความเหนื่อยล้าอยู่เลย เจ้าเย่เองก็เดินออกมาพร้อมกับช่วยพยุงนางท่านย่าอัครมเหสีนะครับหรือก็คือไทเฮาได้หันมาก่อนที่จะ ให้เจ้าเย่ช่วยพยุงหลานรักของข้าดูเหมือนว่าศิษย์อันดับที่ห้าอย่างเจ้าเย่นะครับศิษย์อันดับที่ห้าของจินทิงซานเนี่ยจะเป็นอ่า ในส่วนของคนที่องค์ไทเฮาเนี่ยทรงโปรดมากที่สุดนะครับ ขนาดการทักทายของเจ้าชายทั้งสองเนี่ย ในส่วนขององค์ไทเฮาเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจหรือว่าตอบกลับเลยแต่กับในส่วนของเจ้าเย่เนี่ยกลับพูดออกมาอย่างชัดเจนว่าหลานรักของข้าแม่เจ้าเย่ไม่ธรรมดาจริงๆครับองค์หญิงของเรา เจ้าเย่อยู่ในตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่านางได้แต่งกายตามชุดของหญิงสาวจากพระราชวังเช่นกันถ้าหากไม่ได้รู้จักนางเป็นการส่วนตัวมาก่อนคงไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเจ้าเย่นะครับผู้สละสละผู้สละสะสวยเป็นหนึ่งในจอมวายร้ายแห่งจินถิงซานภายในศาลาที่มีนะครับสือวูหยาบัดนี้ตัวเขาตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเจ้าเย่ศิษย์พี่ของตัวเองนะครับแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าเย่นั้นเป็นหลานของราชวงศ์ เป็นลูกหลานของราชวงศ์นะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องรู้สึกตกใจเมื่อเห็นนางนั้นอยู่กับองค์ไทเฮา ฮันยูอานได้พูดขึ้นเจ้าเย่นะ ศิษย์คนที่ห้าของจินทิงซานนางยังเป็นลูกขององค์หญิงหยุนเจ้าอีกด้วยอัครมเหสีหรือองค์ไทเฮาก็ องค์ไทเฮาได้สั่งให้มีการแต่งตั้งเจ้าเย่ให้กลายเป็นองค์หญิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าเสียดายจริงๆนางจะเป็นองค์หญิงได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น นางคือคนที่เจ้าอยากให้ข้าฆ่าอย่างนั้นสินะสือวูหยาถามออกมาฮ่าฮ่านางไม่ใช่แค่คนเดียวหรอกนะเจ้าเองก็ด้วยอันยูวานมองไปที่สือวูหยาด้วยรอยยิ้มนะครับตัวเขาชื่นชอบความรู้สึกที่ได้ตัดสินชะตากรรมคนอื่นและตัดสินชะตากรรมของใครแบบนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับตัวเขานั้นอยู่เหนือกว่าผู้อื่นมันเป็นความรู้สึกที่น่ายินดี ยิ่งดีที่อ่ามันเป็นความรู้สึกที่น่ายินดี ยิ่งกว่าตอนที่ตัวเขาได้เหยียบย่ำศัตรูในสนามรบเสียอีกไทเฮาได้เหลือบมองไปที่องค์ชายทั้งสองและอ่าองค์ชายทั้งสองนะครับนั่นก็คือองค์ชายสองและองค์ชายสี่ก่อนจะพูดออกมาเบาๆเจ้าสองคนลุกขึ้นเถอะที่นี่นะไม่ใช่พระราชวัง สดิษย่า ข้ารู้ดีว่าที่นี่ ที่ท่านมานั้นก็คือท่านต้องมาเพื่อการพักผ่อนเพราะแบบนั้นพวกเราเลยอยากที่จะมาพบท่านนอกจากนี้พวกเรายังจ้างพ่อครัวที่เก่งที่สุดในเมืองหลงเปยไว้ให้แล้วหลิวหยวนได้พูดขึ้นแหมเอาอกเอาใจกันย่อยเลยนะครับเป็นธรรมดาที่หลิวปิงจะยอมอ่าไม่ยอมปล่อยให้ผู้เป็นพี่ชายได้หน้าได้ตาไปคนเดียวตัวเขาก็ได้พูดต่อสดิษย่าข้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของท่านจริงๆมันคงจะดีกว่าหากพวกเราปิดหมู่บ้านแห่งนี้ไว้ไม่ให้คนนอกเข้ามา ขันทีลีอยู่ที่นี่ยังไงซะเขาก็เป็นคนที่ข้าไว้ใจได้เพราะแบบนั้นเจ้าไม่ต้องห่วงข้าไปหรอกนะไทเฮากล่าวหลี่ยุนเฉาขมวดคิ้ว ท่านเลือกที่จะเชื่อใจพวกเขาแต่สำหรับข้าไม่ได้คิดแบบนั้นเลยไทเฮาได้โบกมือก่อนที่จะพูดออกมา ในที่สุดข้าก็มีโอกาสออกมาสูด สูดอากาศอันบริสุทธิ์ที่ด้านนอกเมืองหลวงนอกพระราชวังหยุดทะเลาะกันได้แล้วเออพวกเราเข้าใจแล้วทุกๆคนที่อยู่ตรงหน้าต่างก็โค้งคำนับให้ เจ้าเย่ได้ประคองอัครมเหสีอ่าโทษทีครับ เจ้าเย่ได้อ่าได้ประคองไทเฮานะครับ จริงๆมันคือไทเฮาเนาะแต่ว่าในเนื้อหาในตอนนี้มันยังแปลอยู่เป็นอัครมเหสีเดี๋ยวอีกอ่าประมาณร้อยสองร้อยตอนอ่าข้างหลังมันจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ ไทเฮาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเขียนเป็นเป็นเป็นอัครมเหสีบางครั้งผมอาจจะอ่านผิดยังไงก็กลับขอไปไว้ด้วยเนาะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับถูกล้อมไว้ด้วยการคุ้มกันอย่างดีนะครับมีการปิดถนนหนทางเต็มไปด้วยเหล่าทหารหาญมากมายไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ใครเข้ามาอีกต่อไปในขณะเดียวกันนะครับรถม้ากว่าหลายคันก็ได้เล่นไปที่ใกล้ๆกับหมู่บ้านฤดูร้อนอย่างช้าๆภายในรถม้านะครับลู่โจ ยวนเอ๋อและในเวลานี้นั้นทั้งสองกำลังมองเจียงอาเฉียนตอนนี้เจียงอาเฉียนแต่งเสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าที่แสนดูแปลกประหลาดนะครับเจียงอาเฉียนที่ถูกจ้องมองก็ได้พูดออกมาอย่างเชื่องช้าเฮ้เฮ้เฮ้ท่านทั้งสองหยุดมองข้าแบบนั้นได้แล้วข้าก็แค่เตรียมตัวมาให้พร้อมเท่านั้นเฮ้อ นี่นี่ก็เพื่อย่าของเจ้าอย่างนั้นเหรอแต่หากลู่โจไม่ทันสังเกตนะครับ บอกได้เลยว่าประสบการณ์ที่อ่าประสบการณ์ที่ตัวเขามีกว่าพันปีคงไร้ประโยชน์ไปสำหรับตัวเขา ข้าก็แค่ตอบแทนในสิ่งที่หยิบยืมมาก็เท่านั้นเจียงอาเฉียนได้พูดขึ้นพลางเกาหัวอย่างเชื่องช้าในอ่าเป็นเวลานานแล้วนะครับที่ตัวเขาไม่ได้เห็นย่าของตัวเองแบบนี้แม้ว่าเจียงอาเฉียนจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับทุกคนแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้นับรวมในส่วนขององค์ไทเฮานะครับหรือก็คือเสด็จย่าของเจียงอาเฉียนนั่นเองเฮ้อข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆลู่โจได้พูดขึ้นพร้อมกับลูบเคราตัวเองไปด้วย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละท่านผู้อาวุโสข้ายังอยู่กับข้ายังอยู่อีกไกลกับลูกศิษย์คนที่เจ็ดของท่านท่านอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ก็ได้ในตอนที่ลูกศิษย์ของท่านนะ ต้องการกำจัดสำนักแห่งความบริสุทธิ์ในตอนนั้นเขาได้ปลุกปั่นคนกว่าสองร้อยคน ให้เข้าโจมตีสำนักแห่งความบริสุทธิ์เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ข้ารู้สึกประทับใจจริงๆเจียงอาเฉียนได้พูดขึ้น แล้ว แล้วเจ้ามีคนรอบตัวอยู่ องค์ชายสองหลิวหยวนกี่คนกันลู่โจถามกลับ แป๊บนึงนะครับ เจียงอาเฉียนได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับอย่างเขินอายเออมีไม่กี่คนมีไม่กี่คนเท่านั้นลู่โจมองไปที่เจียงอาเฉียนนะครับ เจียงอาเฉียนได้ตอบกลับมาอีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้หลิวหยวนเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงมากครั้งหนึ่งข้าเคยส่งคนของข้าเข้าไปเป็น spy แอบแฝงข้างกายข้างกายเขาแต่พวกเขากลับเปลี่ยนไปดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วก็จะถูกมอลี่ควบคุมไปเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ข้าไม่อาจไว้ใจคนจำนวนมากได้อีกคนที่ข้าไว้ใจมีเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นด้วยคำอธิบายนี้นะครับทำให้ลู่โจเข้าใจว่าทำไมอ่า ทำไมคนเหล่านั้นถึงสามารถปลอมตัวเป็นเจียงอาเฉียนเพื่อส่งจดหมายกลับมาได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจงเขียนจดหมายให้กับจินจิงซานด้วยตัวของตัวเจ้าเองซะเจียงอาเฉียน รับทราบผู้อาวุโสไม่มีปัญหา เจียงอาเฉียนได้ตอบกลับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ช่องโหว่ที่ตรวจพบยังไงซะ ก็ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงอยู่ดี เอียด และแล้วรถม้าหลายคันนะครับ ได้แล่นเข้าสู่หมู่บ้านฤดูร้อน ยวนเอ๋อได้ปรากฏตัวออกมาจากรถม้าเพื่อจ้องมอง จากนั้นนะครับ นางหันกลับมาและพูดขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่ไม่ใช่รถม้าคันเดียวที่มาถึงที่นี่นะ เจียงอาเฉียนได้ตอบกลับไป นั่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วสาวน้อย องค์ชายสองรู้ดี รู้ดีอยู่แล้วว่า องค์ไทเฮาน่ะชอบอะไร เพราะแบบนั้นเขาจึงจ้างเราคุ้มกันรวมไปถึงนักแสดงมากมาย เพื่อให้มาที่นี่ยังไงล่ะ ลู่โจไม่ได้มองออกไปนอกหน้าต่างนะครับ ทหารหลายพันคนทหารหลาย หลายนายนะครับ ได้เดินมายังรถม้าของเขา เจียงอาเฉียนรีบออกไปและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา พวกเรา ต้อง อ่าพวกเราต้องออกไปยืนยันตัวตน ให้ข้าจัดการเองเถิดและแล้วนะครับ ในส่วนของเจียงอาเฉียนก็เป็นคนจัดการลู่โจก็ไม่ได้เป็นกังวลเรื่องนี้แม้แต่น้อย ตัวเขากำลังกังวลว่าตัวเขาจะทำยังไงนะครับ ถ้าหากลิงลั่วทำภารกิจล้มเหลวบางทีตัวเขานั้นอาจจะต้องใช้พลังวิเศษเพื่อที่จะหลบหนีไปที่ จากที่แห่งนี้และ เรียกในส่วนของไปเจอถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆ ชื่อเสียงของปรมาจารย์กีเทียนเต้า จอมมหาวายร้ายอันดับหนึ่งของยุทธภพคงจะต้องมีข้อครหาเป็นแน่นอน ในท้ายที่สุดแล้วลู่โจก็ได้ถามออกมาขณะลูบเขาเจ้ามีแผนอะไรดีๆอย่างนั้นเหรอ เจียงอาเฉียนได้ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เป็นธรรมดาที่คนรักชีวิตอย่างข้านั้นต้องมีทางหนีทีไล่อยู่แล้วผู้อาวุโส ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่คิดว่าท่านผู้อาวุโส ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่คิดว่าท่านผู้อาวุโสอยากที่จะรู้แน่ ลู่โจไม่ได้กดดันนะครับ โดยถามอะไรเพิ่มเติมออกมาอีก ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงจากภายนอกรถมานายท่าน นายท่าน นายท่านของข้า องค์ชายสอง ได้จ้างพวกเราให้ทำการแสดงที่องค์ไทเฮาเชิญมาที่นี่ ไม่จำเป็นต้องสงสัยเลย พวกเราน่ะไม่ได้มีความ <coughs> พวกเราน่ะไม่ได้มีความน่าสงสัยอะไรใดๆ ข้ามีชื่อว่าแซ่รีท่านจะเรียกข้าหัวหน้ารีก็ได้ ข้าได้เตรียมการนี้มาเป็นเวลานาน พวกเรานั้นจะทำให้ดีที่สุด การแสดงนี้น่ะ องค์ไทเฮาจะต้องปลาบปลื้มแน่ ไม่ต้องเป็นห่วงไป โอ้ งั้นเหรอ ขอบคุณมากที่มา พวกเราจะรอดูเจ้าเอง เหล่าทหารก็ปล่อยให้รถม้าคันนั้นผ่านไปนะครับ หลังจากตรวจสอบตัวตนของนักเดินทางรถม้าคันแรกไปเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาก็ได้รับอนุญาตเข้าหมู่บ้านไปจวนเอ๋อปิดปากก่อนจะพูดขึ้น ท่านอาจารย์ เจ้าหมอนั่นแปลกมาก หยวนเอ๋อชี้ไปที่ชายเช่อ่าหยวนเอ๋อชี้ไปที่ชายแซ่รีก่อนหน้านี้นะครับ ลู่โจไม่ได้อยากรู้อยากเห็นเหมือนกับหยวนเอ๋อดังนั้นตัวเขาจึงไม่ได้ออกไปอ่ามองออกไปข้างนอกแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ได้ยินสำเนียงแปลกๆจากชายคนนั้นที่เพิ่งพูดออกมาในโลกใบนี้ช่างมีเรื่องแปลกประหลาดเหลือเกินใครจำสำเนียงของชายคนนั้นหรือชื่อของชายคนนั้นได้บ้างนะครับตาอ่าจำได้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้อ่าแล้วก็คนที่เก็บรายละเอียดเท่านั้นจึงจะรู้ว่าชายคนนั้นเป็นใครได้ ไม่นานนักก็มาถึงคิวของรถม้าของลู่โจแล้วนะครับเมื่อทหารเข้ามาตรวจสอบตัวตนเจียงอาเฉียนก็กระโดดไปด้านหน้านายท่านข้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของรถม้าคันก่อนหน้านี้ข้าก็เป็นหนึ่งในคนขององค์ชายสองเช่นกัน เราผู้ตรวจสอบนะครับไม่อยากที่จะเสียเวลาทำอะไรแบบเดิมๆตัวเขาก็รีบปล่อยรถม้าของพระเอกเข้าไปในทันทีเจียงอาเฉียนกลับมาและพูดขึ้นก็แค่รู้ว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเรา ก็แค่รู้ว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเรายังคนแซ่รีมาที่นี่ทำไมนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราเอาตัวรอดจากการตรวจสอบไปได้แหมเจียงอาเฉียนมันฉลาดจริงๆ <laughs> ข้าไม่ใช่คนของคนแซ่รีอะไรนั่นสักหน่อยเอียดเสียงรถม้านะครับได้หยุดรถม้าได้หยุดลงนะครับก่อนที่จะ จอดนะครับหลังจากนั้นในเวลานี้พวกเขาทั้งสามก็กระโดดลงออกมาคนอื่นๆเองก็ลงออกมาจากรถม้าเช่นกันทุกๆคนต่างก็อยู่ในลานเล็กๆเป็นการส่วนตัวทุกๆคนต่างก็แยกตัวกันออกไปนะครับสภาพแวดล้อมที่นี่ดูสงบร่มรื่นในเวลานี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ปล่อยให้เจียงอาเฉียนเข้ามา ก็ได้พูด อ่าก็ได้พูดกับเจียงอาเฉียนในทันทีเอาล่ะเจ้าหนุ่มเตรียมตัวให้พร้อมซะ ข้าจะแจ้งให้ทราบเองถ้าหากเตรียมการทุกอย่างเสร็จแล้วการแสดงของพวกเจ้าน่ะกำลังจะเริ่มโชว์ในอีกไม่ช้าโอ้ไม่ต้องห่วงนายท่านให้เป็นหน้าที่ข้าเองเจียงอาเซียนนะครับก็รับประกันก่อนที่จะทุบหน้าอกตัวเองอย่างมั่นใจไอ้นี่มันสมแล้วนะครับที่เป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนเจียงอาเฉียนนี่มันแสดงเก่งจริงๆคนอื่นๆเองนะครับก็ได้เตรียมข้าวของกันอย่างสุดความสามารถการแสดงต่อหน้าในส่วนขององค์ไทเฮานำซ้ำยังมีองค์หญิงเจ้าเย่และที่สำคัญมีองค์ชายลำดับที่สองอย่างหลิวเฉินหรือหลิวปิงแล้วเมื่อกี้จำไม่ได้นะครับก็นั่นแหละครับองค์ชายสองกับองค์ชายสี่ และมีในส่วนของ สือวู่หยาที่นั่งรอการแสดงนะครับที่แม่ทัพในส่วนแม่ทัพฮั่น พูดเอาไว้บอกได้เลยว่าถ้าหากเขาบอกว่าในส่วนของ เจ้ายี่จะต้องถูกสังหาร ใครกันที่กล้าพอนะครับบ้าบินมาสังหารเจ้ายี่ที่อยู่ ข้างไทเฮาแบบนี้ได้ถ้าหากทำแบบนั้นจริงนะครับการที่มนุษย์คนหนึ่งเล่นงานแม่ขององค์ราชาองค์จักรพรรดินะครับมันจะไม่เกิดสงครามเอาอย่างนั้นเหรอก็บอกได้เลยว่าตอนหน้าวุ่นวายแน่นอนและก็จะมีการต่อสู้ที่แสนดุเดือดให้เราได้รับชมในเร็วๆนี้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กินมาสองตอนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ